สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ CompleteTV ครับ แล้ววันนี้เรามากับ CaseMod หนึ่งเครื่องจากปาล์มอีกแล้วครับ เอาละวันนี้เรากลับมาอีกครั้งต้องบอกว่าในช่วงที่หลายๆคนเก็บตัว ปาล์มก็เก็บตัวทำผลงานเหมือนกัน
<chuckles> ครับผม
หลายๆคนอาจจะเห็นว่า โอ้โห ช่วงนี้จักรพรรดิเงียบไปไหน
<chuckles>
คือทำเครื่องนี้อยู่
ใช่ครับผม
มันคือเครื่องในคอนเซปต์อะไรครับ
รถสปอร์ต LAMBORGHINI ครับผม แต่ว่าทรงคล้ายๆรถ Formula เป็นรุ่นใหม่ของเขาฮะ
เออ ใช่กำลังจะบอกว่า
<chuckles>
LAMBORGHINI แต่ทรง Formula One อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่มันเหมือนเป็น concept art ของของ LAMBORGHINI เขาไม่ได้ทำผลิตจริงครับผม
อันนี้คือเครื่องที่สั่งทำมาเหมือนกัน
ใช่ครับผม ลูกค้าเขาเป็นเครื่องทำงานของเขาอยู่แล้วฮะ แล้วเขาก็ส่งฮาร์ดแวร์มาให้เราจัดการนะครับผม
อ๋อ ใช้เวลา
สองถึงสามเดือนได้ครับ
สองเดือนกว่าๆ
<chuckles> ครับผม ตัวนี้มันมันใหญ่มากๆเลยฮะ มันโต๊ะหนึ่งเลยฮะ
นี่ เอาผมให้ดู ถ้าถ้าอันนี้เราวางตะแคงลึกๆใช่ไหม
เมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
คูณหกสิบเซน
โอ้
คือและพิเศษตรงนี้คือว่าปริ้นเยอะด้วย แล้วก็ขัดงานเกือบทุกชิ้นเลยฮะ
อ๋อ
ปกติเวลาปริ้นเนี่ย เราไม่ต้องขัดบางชิ้นก็ได้ เพราะบางชิ้นมันอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือขัดแทบทุกชิ้นเลยฮะ
คือเราขัดทั้งนอกทั้งใน
ข้างในก็ขัดบ้าง แต่ว่าข้างนอกก็คือมัน shape จะเยอะมาก ตัวตัวเนี้ย shape มันจะเยอะมาก
อืม
ก็คือเลยต้องขัดเยอะกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษครับผม
วัสดุวิธีการทั้งหมดเหมือนกันไหมทั้งเครื่อง
ก็ใช่ครับ เป็นปริ้น สาม ดี ครับผม
ปริ้น สาม ดี ทั้งหมดเลย
ใช่ แต่ว่าข้างในก็เป็นเหล็กอยู่ข้างในครับ เป็นเป็นพวก
อ๋อมีโครง
เป็นเป็นโครงยึด เป็นอลูมิเนียมฮะ อลูมิเนียมโปรไฟล์
แล้วที่เห็นโค้งๆคือก็มาโป๊เก็บเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม
ตามเทคนิคที่เคยทำอยู่ตลอดแหละ
ถูกต้องครับผม
เออ จริงๆแค่แค่ปริ้นก็นานแล้ว
ใช่ คือเครื่องปริ้นผมอะสองเครื่องอะไม่ได้พักเป็นเดือนนะฮะ
ก็คือตัวนี้ใช้เวลารวมกับโป๊อะไรขัดทั้งหมดก็สองเดือนกว่าเลย
ใช่ครับผม
ยากที่สุดคือ
ขัดเนี่ยแหละ
นอกจากปริ้นนานแล้วขัดนานกว่า
ใช่ครับผมมันมันท้ออะบางทีขัดแล้วแบบไม่ได้สักทีประมาณเนี้ย
อืม
มันมันมันพอดีขัดพ่นสีเสร็จแล้วมันยังมีตำหนิอย่างเงี้ยเราก็ต้องโป๊ใหม่
อ๋อ
ทำวนไปเรื่อยๆครับคือชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้โป๊ขัดเสร็จพ่นสีใช้ได้เลยนะชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องขัดโป๊ขัดโป๊ขัดโป๊สามสี่รอบอะ
อ่าก่อนที่เราจะไปคุยต่อ
ว่า
ขอเปิดเครื่องดูก่อนเลยได้ไหม
ได้เลยครับตัวนี้เปิดเครื่องด้วยรีโมทได้นะฮะ
รีโมทได้ด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้รีโมทจากไหนอ่ะ
อันนี้สั่งมาจากจีนครับผมกดได้เลยพี่กดข้างบนใช่ครับผม
ตัวบน เหมือนรีโมทรถเลยนะ
ใช่ครับกดธรรมดา
เฮ้ย แล้วก็จะมีไฟที่ล้อ
ใช่ไฟที่ล้อสี่ข้าง
แล้วปุ่ม reset ก็ใช้ได้ปะ
ได้พี่มีลูกเล่นด้วยมีลูกเล่นคือเปิดฝาหน้าได้กด
อืม เฮ้ อันนี้ อันนี้ใช้ระบบอะไร
เป็นมอเตอร์ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ปิดได้
อ๋อ จะกดตามมือไม่ได้อัตโนมัติแบบกดทีเดียวใช่ป่ะ กดตาม
ไม่ใช่ครับ
จังหวะนิ้ว ให้ขอลองได้ไหมอะ
ได้พี่อันนี้อันนี้ไปข้างหน้า
ตัวไหน เออ อันนี้ปิด
ครับผม
เฮ้ย หลายๆคนอยากทำ CaseMod แล้วแบบ เอ้ย พอเห็นทำอย่างเงี้ย แล้วเวลาสมมุติว่าฮาร์ดแวร์มันเสียมันสามารถ maintenance ได้ไหม
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
ได้อยู่ครับเพราะว่าคือรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมพยายามทำให้เป็นแม่เหล็กซะส่วนใหญ่ก็คือถอดออกได้ง่ายๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยบางทีเรายึดด้วยน็อต
อ๋อ อ่ะ
แล้วก็อาจจะใช้กาวร้อนอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องการถอดอะไรพวกเนี้ย
อืม คือง่ายๆว่าสมมุติว่าคนที่อยากอยากได้แบบ CaseMod ที่มันแบบดีไซน์แปลกแน่นอนว่าการใช้งานมันจะไม่เหมือนเคสปกติ
ใช่ครับผม
มันไม่ได้สะดวกขนาดนั้น
ใช่
แต่หลังๆปาล์มจะทำให้แบบว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้เรื่องคอมชุดน้ำอยู่บ้าง
ครับผม
คุณก็สามารถไปถอดเปลี่ยนเองได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันต้องยอมรับว่ามันก็ยากกว่าเคสทั่วไปอยู่ดีฮะ
อ่าใช่ มันเป็นปกติแหละ
ใช่ใช่แต่มันก็ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่ผมดีไซน์ครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวนี้เวลาเราทำเราก็จะคำนึงถึงการรื้อฮาร์ดแวร์มากขึ้น
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนแรมเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีครับผม
เปลี่ยนซี พี ยู ถอดชุดน้ำออกพอได้อยู่ปะ
ใช่ครับผมได้อยู่แต่มันก็จะยากอยู่ดีอะไรที่เป็นชุดน้ำเปิดมันก็จะยากครับผมแต่ว่าแรมเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้เลย
อ่า จุดระบายน้ำตรงไหน
ข้างหลังตรงนี้
อ๋อ คือเปลี่ยนถ่ายน้ำได้
ใช่ต้องต้องถอดชุดสปอยเลอร์ข้างหลังนี่ออกก่อน
ก็คือง่ายๆว่าไม่ต้องรื้อทั้งเครื่องขนาดนั้น
ใช่ครับผม
เออ คนที่เขาสั่งเขา request อะไรมา
ตอนแรกเขาส่งรูป LAMBORGHINI Aventador มาฮะเป็นรุ่นรุ่นขาทั่วไปของ LAMBORGHINI เพราะเขาขับอยู่ผมเห็นรุ่นนี้ไงผม
อ่าอ่าอ่า
search LAMBORGHINI มาอยากหาไอเดียประมาณนี้แล้วไปเจอรุ่นนี้เอาผมก็ส่งให้เขาดู
อ่า จุดที่ยากที่สุดนอกจากเรื่องของการโป๊เนี่ย มันคือตรงไหนชุดน้ำยากไหม
ชุดน้ำไม่ยากเท่าไหร่ครับการจัดวางฮาร์ดแวร์พวกเนี้ยก็ยากอยู่เพราะว่ามันค่อนข้างแน่นด้วยข้างในฮะ
อืม เอ้ย มีพัดลมตัวเล็ก อันนี้คือเราใส่เพิ่มเข้าไปหรือว่า
ใช่ครับผมก็คือมันดูดเข้าฮะแล้วก็ระบายออกมาตรงนี้
พูดถึงทางลมดีกว่า เห็นเคส เหมือนมันโปร่งเฉพาะด้านบนด้านล่างโปร่งว่ามีระบายทางลมยังไงที่เราวางไว้
คือลูกค้าเขาใช้งานในห้องแอร์ด้วย
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ก็ก
อืม็
คือลมเข้านี้แล้วก็มีพัดลมระบายออกตรงนี้สองตัวเล็กๆฮะ
อ๋อเป็นพัดลมตัวเล็กๆแหละ
ใช่ครับผม
แสดงว่าลมมันก็จะต้องต้องพยายามออกมาด้านหน้านี่แหละ
เข้าใช่ใช่ครับผม
แต่เคสมันก็ไม่ได้ทึบมากมันก็เหมือนเป็นโปร่งออกมาพูดถึงรูปแบบการติดตั้งได้ไหมว่าแต่ละจุดติดตั้งอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่มันก็โปร่งอยู่อะ บอร์ดนี่แหละอยู่ตรงนี้
อ่า
บอร์ดนี่เป็นปัญหาใหญ่สุดเพราะว่าเคสใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบอร์ดเลยฮะ
ก็คือไซส์มาตรฐานแหละไม่ใช่ตัวไมโครไม่ใช่ตัวไอทีเอ็กซ์
ไม่ใช่ไมโครฮะตัวใหญ่เลยฮะ
ก็คือบอร์ดเป็นไซส์ปกติ
ใช่เลย
จริงๆอยากได้เล็กกว่านี้เหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับผมเป็นไปได้ modder หลายๆคนเขาก็อยากได้เล็กๆนะพวกพวกทำงาน
เฮ้ย
scratch build พวกเนี้ย
พยายามจะทำเป็น ไอ ที เอ็กซ์
ใช่
เออ
ถ้าเป็นพวก Tower Mod ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่ามันมีที่ให้มันอยู่แต่ถ้าเป็น
อ่า
scratch build เนี้ยเราก็อยากได้เล็กๆแล้วว่าแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมฮะ
คือฉะนั้นจุดเริ่มต้นของไซส์ตัวนี้ก็คือ motherboard
ใช่ครับผม
เราก็วัดสเกลจากบอร์ด
ใช่คือตัวนี้สเปคลูกค้าเขาจัดมาอยู่แล้วผมไม่ได้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสเปคเขามากฮะ
อ๋อมันมีอยู่แล้วเขาเขายกฮาร์ดแวร์มาให้เลย
ใช่ ใช่ครับ
เราก็ต้องดีไซน์ต่อจากฮาร์ดแวร์
ถูกต้องครับผม
ยกเว้นชุดน้ำป่ะ
ดุนชุดน้ำเราซื้อมาเพิ่มครับเพราะของของเก่าลูกค้าก็ใช้ชุดน้ำปิดอยู่
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คืออันนี้เป็น loop เดียวหรือสอง loop
รูปเดียวฮะ
หม้อน้ำหนึ่งตอน
ถูกต้องครับแต่
อันนี้คือไซส์สิบสี่เลยป่ะ
ใช่ใช้สิบสี่ครับผม
เพราะว่ามันดูใหญ่หน่อย
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นบล็อกน้ำที่มีปั๊มน้ำในตัวของใหม่ของ
อ่ะ
อี เค ครับผมมันจะเป็น
เป็นแท้ง
ใช่เป็นแท้งอ่าเป็นแท้ง แท้งขนาดร้อยร้อยยี่สิบขนาดคือเท่าเท่าพัดลมของร้อยยี่สิบอะฮะแต่ว่าเขาจะฝังฝังปั๊มเขาไปอีก
อ๋อ อ๋อ อ๋อมีปั๊มอยู่ในตัวด้วยเหรอ
ใช่มีปั๊มอยู่ในนี้ฮะอยู่ข้างใต้ครับผม
คือเป็นแท้งพร้อมปั๊มขนาดสิบสองเซนแบบแบน
ใช่ ใช่ครับ ใช่แบบแบน
แล้วก็การ์ดจอเราก็ติดตรงๆไม่ได้ต่อชุดน้ำ
ไม่ได้ต่อชุดน้ำครับผม
ก็คือหมายความว่าก็เป็นแบบ loop เดียวแหละ
ใช่
วิ่งไปอย่างนี้เลย
โหลดเข้า ซี พี ยู อย่างเดียวฮะ
เออเน้นดีไซน์เน้นดีไซน์
ใช่
ชุดน้ำ อี เค หมด
อี เค ทั้งชุดนะแต่ว่ามี thermal ไอ้วัดอุณหภูมิของบาโลครับผมเพราะว่า
บาโล
E ของ อี เค มันไม่มี
อันนี้มันวัดอุณหภูมิอะไรของน้ำ
ใช่ครับผม
ณที่ผ่านจุดนี้
ใช่แล้วมีมีทั้งเข้าขาเข้าขาออกเลยฮะ
อ่านี่ครับอุณหภูมิเท่ากันแค่ชุดน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้สี่หมื่นครับผม
เฉพาะอะไรชุดน้ำสี่หมื่นนี่ได้คอมเทพเครื่องหนึ่งเลย <laughs> ซี
ครับผม ใช่
พี ยู เป็นอะไร
ซี พี ยู เป็น ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค ครับผม
โอ้ตัวใหม่เหมือนกันตอนนี้กำลังจะออก
ใช่
Gen สิบด้วยเออแล้วการ์ดจอเป็นอะไรอ่ะ
เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับผม
โอ้ยนี่ท็อปทุกตัวเลย
ใช่ครับผม
ส่วนของฮาร์ดดิสก์ได้ติดลงไปปะ
มีอยู่ตัวหนึ่งฮะ
เป็น เอส เอสดีหรือฮาร์ดดิสก์
ซ่อนอยู่ข้างในเป็นฮาร์ดดิสก์ครับผมแต่ว่ามี
ฮาร์ดดิสก์เลย
เอ็ม ดอท ทู อยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
เสียบในเป็นบอร์ดไม่เห็น
ด้านล่างสุดเลย
ไม่เห็นแล้วครับเพราะว่า <laughs> มันอยู่ข้างใต้บอร์ด
อ่า แล้วนี้แบบขนย้ายง่ายไหม
อ่าอันนี้ก็ขนย้ายง่ายอยู่ครับเพราะว่าผม
ฐานนี้ยกได้เลย
ไม่ผมยึดติดกับนี่เลย
อ๋อ
ไม้
ไม้อย่างนี้คือไม่ได้แยก
ไม่ไม่ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวหัก
มันมีปัญหาแน่ถ้าสมมติแยก
อ๋อเพราะมันยาวด้วยปะ
ใช่มันยาวแล้วก็ ผมเคยทำแบบไม่แยกนะมันก็มันก็ยกได้แต่ว่ามันมีปัญหา
มันเสี่ยงเกิน
ใช่ผมเลยยึดติดกับโต๊ะเลยดีกว่า
คือยึดเลยนะอันนี้ถอดไม่ได้
ใช่ เวลายกแล้วก็ยกไปทางนี้เลยฮะ
มันก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นสมมุติว่าจะมีการขนส่งจริงๆก็ตีกล่องเลย
ใช่ ใช่ง่ายเลยใช่ครับผม
กล่องไม้เลย ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยยิ่งเป็นช่วงกักตัวนี่ปาล์มก็ยิ่งกักตัวหนักใหญ่เลย
ใช่ครับไม่ไปไหนเลย
เพราะว่าเตรียมทำโปรเจกต์โปรเจกต์ต่อจากนี้จะมีของคอแซด้วย
<laughs> ใช่เป็นรถถังครับผม
รวมรถถังนี่บอกเลยนะ
อ่าบอกได้ไหม
คือก็พอดีแหละช่วงกักตัวไม่ต้องออกไปไหน
ใช่
นั่งออกแบบอยู่นี่แหละเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดปาล์มเซตอะไรเสร็จเรียบร้อยเราคงได้มาดูเรื่องของพวก
<laughs> เครื่องมือ
อุปกรณ์เครื่องมือที่ปาล์มได้ใช้ว่าจริงๆแล้วในการทำ
อ๋อ
CaseMod หนึ่งเคสเนี่ยมันมีกระบวนการอะไรต้องทำบ้างทำไมมันถึงมีมูลค่า
อืม
ทำไมมันถึงยาก
กว่าจะมาถึงนี่เนี่ยมันก็
เออ
สาหัสสากันนะครับผม
จริงๆมันมีขั้นตอนกระบวนการเยอะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่น้อยเลยยิ่งต้องการความเร็วยิ่งต้องใช้อุปกรณ์ที่มันแพงขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ครับผม
ปาล์มอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังดู CompleteTV หน่อยครับ
ก็สำหรับคนที่อยากจะ mod ด้วยตัวเองอยากให้เริ่มทำเลยเพราะว่ามันเหมือนศิลปะช่วงกักตัวเงี้ยไม่มีทำมันก็หาอะไรมานั่งทำอย่างเงี้ยแรกๆเนี่ยเวลาผม
อืม
mod เนี่ยผมก็ดูตาม YouTube นะฮะก็ดูพวกฝรั่งเขา
ดู
mod นะฮะก็เขาจะเอาอะคริลิกมาทำนู่นทำนี่เราก็ทำตามเขาบางทีเราก็ใช้เครื่องมือง่ายๆช่วงนี้ก็ช่วงกักตัวก็เป็นช่วงที่เหมาะด้วยที่จะทำครับผม
คือเมื่อก่อนก็ปาล์มก็เริ่มมาจากแบบอะคริลิกตัดเองเหมือนกัน
ใช่ครับไม่มีเครื่องปริ้นหรอกฮะ
แล้วพอเริ่มแบบทำได้แล้วก็เริ่มเป็นอาชีพต้องบอกว่าตอนนี้เป็นอาชีพเลย
ใช่เป็นอาชีพหลักเลยตอนนี้
เริ่ม advance ขึ้นก็เริ่มซื้ออุปกรณ์
ใช่ครับผม
ทำพอออเดอร์เยอะขึ้นมันต้องรวดเร็วขึ้น
ใช่ครับผม
อ่าโอเคครับก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามเฟซได้ที่
จักรพรรดิโมดิฟายครับผม
เออก็ลองเข้าไปดูครับผลงานเยอะแยะมากมายแล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าคิวยาวไปถึงสิ้นปีแล้ว
<laughs> ใช่ครับผม
เอาละก็น่าจะมีผลงานให้ชมกันเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอีกอีกงานหนึ่งก็คือ เอ เอ็ม ดี ยกเครื่องแหละ
ครับเร็วๆนี้ฮะ
น่า จะเริ่ม on air ช่วงปลายเดือนมิถุนาครับก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมและปาล์มขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ